สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผ่านไป2 เดือนแล้วครับที่ผมได้ทำการปลูกผักในกระสอบครับเดี๋ยวจะพามาดูว่าเหลือผักอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ก็ผ่านมา2 เดือนแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผักในกระสอบก็ ผักระยะสั้นก็เป็นพวกผักกาดผักกวางตุ้งก็ได้เก็บกินไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ ต้นมะเขือนะครับเนาะต้นมะเขือก็โตไปเยอะแล้วนะครับปลูกกระสอบละ2 ต้นนะครับ พุ่มนี้รู้สึกว่าจะ เยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะดูมุมนู้นนะครับ นี่ครับ ส่วนมากผักก็จะเหลือเป็นมะเขือนะครับที่โตขึ้นมาแทนที่นะครับ พวกกวางตุ้งผักกาดขาวแล้วก็เก็บกินไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผักบุ้งที่กินหมดไปแล้วแล้วก็แขนงมันแตกขึ้นมานะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ ผักกวางตุ้งผักกาดขาวแล้วก็จะเก็บกินไปหมดแล้วนะครับก็จะมีพริกมาแทนที่นะครับ มีต้นพริกต้นกระเพราก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ ไปกันต่อนะครับ นี่ต้นฟักทองนะครับฟักทองสายๆมาแดดร้อนมันก็จะเหี่ยวนะครับ ต้นชะอมผมได้ทำการเล็ดกิ่งยอดไปหมดแล้วนะครับเพื่อให้มันแตกแขนงนะครับเป็นต้น ชะอมโล้นเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ ต้นชะอมโล้นนะครับเดี๋ยวถ้ามันได้ฝนดีๆเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวยอดยาวสักหน่อยเราก็จะไปเจียวไข่ชะอมกินนะครับ นี่ก็ ผักบุ้งที่กินไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเรากินเฉพาะกิ่งนะครับเนาะ แล้วก็เหลือ ยอดเอาไว้ให้มันแตกนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นพริกนะครับ พริกจะเป็นพริกหยวกแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับจะมี2 ชนิดนะครับ กระสอบหนึ่งก็ปลูกหลายต้นเลยนะครับเนี่ย เพราะว่ากระสอบเรามีจำนวนจำกัดนะครับ อันนี้ต้นเชอรี่เนาะต้นเชอรี่รอบที่แล้วนะครับ มีผักกาดยังเหลืออยู่นะครับลงเหลือก็มีนะครับ ไปดูกันต่อนะครับนู่นนะครับมะเขือฝั่งนู้นนะครับ มะเขือก็ โตแล้วครับออกดอกแล้วนะครับ มีต้น กระเพรา ต้น แมงลักเนาะอยู่ตรงนู้นนะครับมันแซมกันอยู่นะครับเพราะว่าผมได้ปลูกแบบผสมผสานนะครับ นี่ครับมะเขือครับ มะเขือ อันนู้นก็คือต้น ผักชีลาวนะครับนี่ ครับผักชีลาว แล้วก็เป็นต้นมะเขือนะครับแล้วก็มีต้นพริกด้านนู้นครับ ก็คือรอบที่แล้วมันจะเป็นต้น พวกผักกาดขาวผักคะน้านะครับตอนนี้ผมก็ได้หว่านเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันกำลังแตกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ กำลังหว่านไปใหม่นะครับ นี่ครับ กำลังแตกนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เม็ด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 นี่ก็คือผักกาดขาวนะครับ ปลูกเอาไว้ได้พอได้กินนะครับ แล้วก็ต้นพริกนะครับนะ อัปเดตผักในกระสอบใหม่นะครับ ก็คือ2 เดือนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับพี่ๆ